ทาง
ครับผม
ไกลทางไกลเพิ่นมีโชคค่ะ เพิ่นมีโชคมีลาภ เพิ่นว่าบ่แม่นว่าปู่บอกบ่ถืก ปู่บอกถืกอยู่ แต่มันซื้อบ่ได้
ครับ
แต่ว่าผู้เพิ่นซื้อแต่ทีแรกๆ เพิ่นได้ลอตเตอรี่อยู่ค่ะ เพิ่นได้อยู่ แต่ว่าบัดนี้ลอตเตอรี่มันหมดเนาะ ช่วงสุดท้าย เห็นบ่แม่ครูประกาศหาอยู่ <laughs> มื้อนั้น ผู้ใดมีเอามาด่วนหา 995 อันนี้เขาเอิ้นไฟอยู่นี่ นั่นเด้ ตีบ่ เออ อันนี้เขาเอิ้น
ปีแข็งลูก
เขาบ่เอิ้นปีด
ครับผมเนาะ
บัดนี้ก็ นี่ล่ะ แม่ครูก็เลยมาบอก แม่ครูก็เลยมาบอก
อันนี้เซอร์ไพรส์นะคะ
อิหยังอีก
ต้อง
แม่นหยังเซอร์ไพรส์นั่น บ่แม่นทองคำแท่งบ่เนาะ
ค่ะ ให้แม่ครูเปิดดู
อย่าเป็นงูนะ ตกใจเด้อ นี่ก็ได้
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ปู่ครับ เซอร์ไพรส์ปู่
แม่นหยังเนาะ
ได้สัญญากับปู่แล้วค่ะ ต้องเฮ็ดให้ได้
ป้าด ว่าเป็นงู ปาดโท
ครับ เซอร์ไพรส์ปู่นะครับเด้อ ครับ
พี่น้อง
เอ้ย นี่ครับ เจวันเซอร์ไพรส์ปู่นะครับเด้อ
เอาขัน เออ นั่น
เอาดอกไม้มาใส่เลย
เอาให้ปู่รับบ่นี่ค่ะ
ครับ
โอ้ย พอดีเลยปู่รับ ปาโท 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 ปาโท
อ่ะ เปิดหน่อยเจ๊วัน
600,000 ค่ะ
เจวันถวายปู่นะครับเนาะ 600,000 บาทนะครับ
ค่ะ นี่ก็ที่สัญญาไว้แหละค่ะ
โอ้ บ่บอกไว้ บ่รู้จักแล้วว่าไผสิมาเซอร์ไพรส์ ว่ามันอีหยังบ่กล้าพูด
ว่างูหัวหลอกอันนี้
ว่าสิเอาแหวนติ
ว่ามันสิเอาแหวนมาให้แม่ติ ว่าสิเอาทองแท่ง บัดนี้แท้เป็นแท่งแบบนี้
โอ้
โอ้ โถ โถ โถ
อันนี้เป็นก้อนค่ะ
อันนี้เป็นก้อน อันนี้ก้อนค่ะ บัดนี้บ่เป็นแท่งเด้ เป็นก้อนค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ อ่ะ อันนั้นจะถวายปู่ เพราะว่าบอกบุญเขาเจ้าก่อน เพราะว่าเพิ่นถามมาว่าวันไหนแน่ก็แม่ ว่าซั่น มื้อใดวันใด ว่าซั่น ว่าอันสิเฮ็ดกฐินน่ะนะ จองกองกฐินจอง
แจ้งค่ะ วัดปู่เททอง
ค่ะ วัดปู่เททอง คือวันที่ 7 เลยค่ะ มื้อแห่ มื้อรวมคือวันที่ 6
โอ้
วันที่ 7 คือแห่ วันที่ 7 วัดปู่เททอง
ครับผม
แล้วก็วัดป่าโนนจำปา คือวันที่ 9
วันที่ 9
ค่ะ วันที่ 9 เด้อค่ะเด้อ จำเอาเด้อคุณแม่ จดไว้ เพิ่นว่าจำบ่ได้ แม่ก็จองกองกฐินนำว่าซั่น แม่ก็สิโอนไปว่าซั่น มีโชคอยู่
ค่ะ
ได้อยู่ดอก ได้ลอตเตอรี่ผู้ละสองใบสามใบ เพิ่นว่าก็สิร่วมสร้างอธิษฐานขอนำปู่หั่นล่ะ ปู่ลาวโลดให้อีหลีว่าซั่น แต่ว่าแม่ก็ซื้อบ่ได้ว่าซั่น เขาคืนก็มีว่าซั่น เอา บ่เป็นหยัง งวดหน้าแก้ตัวใหม่ ให้กำลังใจสู่ผู้สู่คนเด้อ เอฟซี ผู้ใดบ่ทันได้ นี่ล่ะให้ติดตาม
อันนี้รางวัลชมเชย
อันนี้รางวัลชมเชยของไอ้วัน นั่นล่ะ เพิ่นมีเซอร์ไพรส์บ่ได้ แต่ว่าเซอร์ไพรส์มื้อนี้ก็บอกแม่แต่งตัวอย่าสิเฮ็ดไปหยัง อย่าแต่งไปหยัง สิขับรถให้ดอกว่าซั่น อันนี้ก็บ่ฮู้จักมาก่อนว่าเขาสิ <laughs> แล้วมาถวายค่ะ เพราะว่าเขาก็ได้โชคเนาะ เพราะไอ้วันกับเอกก็ได้อีหลี ปู่ลาวก็ท้วงว่า เอกสิมีโชคใหญ่อยู่ว่าซั่น เลขรถเอกตัวใดก่อน
2259
2259 นะคะ ปู่ก็ทัก ปู่ก็ท้วงอยู่ แล้วก็มื้อนั้นนั่งอยู่นี่เนาะ แต่ว่าเจี๊ยบบ่ได้มาช่วงแลงนี่เนาะ เจี๊ยบบ่ได้มา ครับ ให้แม่นเจี๊ยบก็มาหาเฮงมาก็สิแล่นญาติกันอีกคือเก่า เพราะว่าลอตเตอรี่เพิ่นนั่งถ่าอยู่ช่วงแลง
ยากเพราะแม่ครูแบ่งให้อยู่แล้ว
ถ้าอยากได้หลายกว่านี้ วันนี้
ก็แบ่งให้
เออ ก็เล่นแล่นซะเนี่ย แต่ปู่ท้วงว่า อ้าว อยากได้ไปลงไปเอาว่าซั่น 95 ว่าซั่น
เออ แล่นเลยเหรอ
แล่นนั่นแหล้ว อันยิ้มแล้วรวยกับเอกแล่นตำกัน เออ แล่นไปลงไปเอา
ปู่ ก็มีแต่ 59 เนี่ย 59 มันก็บ่ได้ตัว ลงไปเอาทำไม 95 นั่นเนี่ย
มีแต่ 59
มี 59 ไอ้ตัวอีมื้อนั้นบ่ซื้อ 95 จักบาท
หามันคิวคือคิวคือ
บอกคักบอกแน่นะครับเนาะ
แล้วก็บอกคักอยู่ แล้วบ่ว่าแต่บ่นมาหาเฮงกับเจี๊ยบมาบ่ทันบัดนี้ เจี๊ยบเลยว่าสิไปทำบุญ แม่ครูเลยว่าสิฝากร่วมบุญไปนำเด้อเจี๊ยบ ว่าซั่น
มีตัวเดียวโคโลพี่น้อง
บัดนี้ปู่ตาก็เลยเข้าส่ง เพิ่นก็เลยว่า เอา พ่อสิฝากร่วมบุญนำ 95 บาท
ครับผม
ว่าซั่นว่า ไปอันนั้นเด้อ บอกว่าพ่อทำบุญนำเด้อ
95 ปู่ตาฝากไป
ฝากไปเด้อ ฝากไป
เม็ดเดียวเลยมื้อ
เออ ฝากไปนำพี่นำน้อง ว่าซั่นว่า 95 ว่าซั่น 95 บาท ว่าซั่น ก็ได้คือกันเด้ เกี่ยวกับมหาเฮงมาทีหลัง แล้วก็มาบอกทีหลังอีก แล้วว่า
ว่าสิเมือทำบุญบ้านเนาะ
ว่าสิไปทำบุญบ้าน
ปู่เพิ่นว่าอยากฝากไว้นำ
เออ ให้พ่อฝากไว้นำแด่ซั่น ว่าปู่ตาฝากไปเด้อ 95 บาท บอกเพิ่นแด่ว่าซั่น
ครับผม
อันแม่นมหาเฮงไปบอกบ่บู้มื้อนั้นก็ได้
บอกครับ
โอ้ บอกอยู่
ว่าอยู่ในต้นเงิน เจี๊ยบก็บอกอยู่ว่าเป็นต้นเงินปู่ตาฝากมาเด้อ แห่ไปนำกันนะ เพิ่นก็เลยให้แห่
บ่เขียน 95 ติเลยนะ
ของน้องเจี๊ยบน่ะ อันปู่ยืมเงิน 255 ว่าก็ไปเอาแต่ 255 ออก 755 น่ะ โอ้ ใช่ เห็นบ่ เลขท้ายสามตัวน่ะ
โอ้ ท้ายสามตัว
มันก็ไปเอาแต่ 25
ปู่หยิบขึ้นมามีรางวัล
ก็ได้หลายผู้หลายคนอยู่ดอก แล้วก็แม่สมพรก็บ่แม่นว่าปู่บ่ให้ แล้วก็ให้อยู่ แม่สมพรมามื้อนั้น อ้าว บ่มีค่ารถค่าลาหลายติ คันบ่มีค่าน้ำมันพ่อสิให้จัก 95 บาท
มื้อนั้นเราก็เอาลอตเตอรี่ให้ปู่เบิ่งอยู่ 95
แม่นๆ
ค่ะ ที่หนูถามแม่
เออ แม่นบ่เนี่ย แม่นบ่
แม่หนูเลยทักไปบอก
ปู่เลยหัวนะ
ค่ะ มันเลยทักไปบอกเอฟซีว่าแม่สมพรน่ะ
ปู่เลยว่าของแท้ 95 เรียกว่าของแท้
แม่น มีในคลิปกับของแม่สมพร
ค่ะ แม่นบ่เนี่ย เพราะว่าเบิ่งให้ได้เนาะ ตอนเรากลับมา
ถืกแล้ว เราก็ยังว่าถืกแล้ว
ถืกแล้ว บัดนี้แม่สมพรบ่คักเลยบัด
เออ แม่น
กลับมาใหม่รอบสอง ก็เลยนกจันแว่นฮ้อง 94 ก็เลยหมดเติมอีก
บัดนี้บอกกันพ่อบอกตรงๆ ยังพากันไปตีตัวใหม่
มันบ่ได้ มันบ่ได้ เราเลยว่าเอาตัวใหม่ซะ พอบอกเราเปลี่ยนดีแล้ว เห็นบ่ 94 เป็นจังได๋
แต่ว่าเรือนไทยก็มีเอฟซีทักมาอยู่ที่แม่ครู
เออ เรือนไทยเนาะ
เรือนไทยที่แม่ครูพาไปซี้ ขึ้นอยู่เฮือนน่ะ
เออ ไปเห็นมาที่แรกเป็น 7 แล้วก็เป็น 5 แล้วก็เป็น 9 บัดนี้เจี๊ยบลงอยู่เด้ล่ะ 795 บ่แม่น
เอฟซีละส่งมาให้
ได้ตั้งแต่นี่ละ ปู่บอกว่าคิว
เจ้าเห็นเนาะ
คิวที่ 5 คิวที่ 5 ลำดับที่ 98 นี่ตั้งแต่ต่องวด แม่น
ต่องวด
นั่นล่ะเพิ่นซื้อกลับหกประตูได้เนาะค่ะเนาะ
นี่คิวที่ 5 เราที่ 98 นี่
อ๋อ กับใบเงินนี่เห็นไหม
ใช่ กับใบเงิน ใบเงินพี่เจี๊ยบ
อะไรเขียนไว้อยู่ก็
ไปหาซื้อมาแต่ว่า
คือปู่เราทวงเราทักมาเนาะ เฮาก็เบิ่งนี่แหละ เฮาก็พิจารณาเบิ่ง ติดตามนำช่องยูทูบค่ะ อย่าถามแม่ครู ก็ยังว่าถามแม่ครูมันสิเพี้ยน เห็นบ่มันได้ 94
เห็นบ่ ที่ถามอยู่เรื่องหอ ปู่บอกตัวไหน
เออ
นาคน้อย
นกนาคน้อย แต่ว่าปู่คือว่า 94 ก็ยังว่า 95 ซั่น ให้นาคน้อยพร้อมอยู่ เขาจะลงไป เพิ่นมาบอกเพิ่น 94 ปู่ ไปเพิ่นลงไปปั๊บ นาคน้อยเลยว่า ปู่ 94 ก็ยังว่า 95
ได้อีก
ได้อีก นาคน้อยจักไปหยิบลอตเตอรี่จังได๋ มันบ่ได้
ค่ะ
ก็ยังว่าเป็นจังบุญอยู่ เพิ่นอยากทำบุญนำ นาคน้อยขอได้เด้อปู่ ให้ลูกซื้อนำได้ บ่ได้อยู่ดอก บ่ได้หลายว่าซั่น ลาวว่าได้หลักหมื่น ลาวก็แม่นอีหลี ก็ได้แด่อยู่ พอได้ทำบุญ ก็ดีแล้วล่ะ แต่เก่าเพิ่นบ่ให้ซื้อ นาคใหญ่บ่ให้ซื้อ เพราะว่าดวงบ่ทันมี ยิ้มแล้วรวยก็ได้ เพราะว่า
ได้ครับ
ยิ้มแล้วรวยก็ได้เด้
ได้ทั้งลอตเตอรี่ ได้
ได้
ลอตเตอรี่ครับ ได้ลอตเตอรี่
เออ ได้ลอตเตอรี่นั่นแหละ
ได้สามตัวท้ายมันบ่ค่ะ ยิ้ม
ลอตเตอรี่ได้ทั้งท้ายทั้ง นี่คือหมานโพด
จ้า ครับ เรียกกันทั่วหน้าแล้วแม่ครู
บ่ได้ไปเรียนยากกับเอกมา ปู่ตอนปู่ทวงว่า 95 ซะว่าบ่มีขาย
ลงหอเกือบบ่ทันเนาะ
ไปวัดปู่เททองค่ะ บัดนี้แม่ครูก็ยังมาว่า ยกพระสังกัจจาย 95 บัดนี้ลอตเตอรี่มาขายบัดนี้ พากันหา 95 กันเต็มตัว บัดนี้แย่งกัน
เราว่าบ่มีค่ะ ว่าซั่นหมด
มันช่วงท้าย
แต่เพิ่นเอามาอยู่ค่ะ เพราะว่าแม่แตงโมจองนำเพิ่น
เรามาส่ง
ต้องไปถามช่างเสยสิได้ยินเฮาบอกว่ามื้อนั้นเฮา
เออ ช่างเสยเสยอยู่กับบ่จักเด้ ปู่สิไปหาช่างเสย เราก็ไปให้สู้อีก
เออ
อันจมพระสังกัจจาย 95 คนจังซี่
ครับผม
ครับ
นี่แหละเพิ่นก็ให้ย้ำ เพิ่นก็ย้ำโตเก่า เพิ่นก็สับหน้าสับหลังล่ะ หาเที่ยก็เว้าก็ เออ มันก็ซ้ำเพิ่นบอกถืกล่ะ ป่านนี้จักสิว่าจังใด
เทิงลอตเตอรี่ข้างพุ่นน่ะเพิ่นหาบ่ได้
คันบ่แม่นซ้ำปู่แม่ครูบ่ได้ซ้ำ งวดนี้เว้าก็เว้า 9559 แม่ครูมัก 79 คือสิออกงวดสิมานี่ก็บ่แน่เด้
เอาแม่นได้ ปู่บอกไปแล้วเด้
ว่า
เว้าต่องวดแล้วเด้เมื่อคืนนี่ค่ะ
ฟังดูดีๆเนาะเจ๊วัน
เอ้า
ต่องวดแล้วบ่
แม่นค่ะ 79 อย่าลืมนะค่ะ ปู่ที่ใส่อันแหวน 5 นิ้ว
ครับ
กำเข้าก็สิกำบ่ได้อะค่ะ
เออ บ่ได้เอาแหวนมาให้เจี๊ยบเบิ่งเด้อ จังเอาให้เบิ่งก็ได้นะ
ก็บ่แน่เด้อค่ะ แล้วก็ลองยกอยู่ อาจสิเป็น 150 หรือ 105 สิมางวดสิมานี่ก็ได้ แล้วก็ 79 อาจสิมางวดนี้ก็ได้
ครับ
นี่ค่ะ เอาก็ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ วันสิจองลอตเตอรี่ไว้ก่อนมื้อ
หลายถือหลายเลยเจ๊วัน
แม่นค่ะ ซื้อก่อนได้ก่อนค่ะ เอาไปซื้อทีหลังได้โค้งสุดท้ายอันตราย
แม่นอยู่ โค้งสุดท้ายนี่บ่เป็นตาเสี่ยงเนาะ บัดใดแท้
ค่ะ
แต่ว่าปู่ลาวก็บอกเลยว่าพ่อบอกถูกแล้ว มีแต่ว่าสิจับถูกตัวบ่ ลาวก็เว้าอยู่ ลาวก็เว้าอยู่ปู่น่ะ แล้วก็ว่าสิจับถืกตัวบ่ แต่ว่านี่อันนึงเป็นปัญหาเนาะ มื้อวานลาวว่าเฮ็ดกฐินวันที่ 7 กับวันที่ 9 แม่นบ่
ครับผม
เดือนนี้วันที่ 7 กับวันที่ 9 เท่านั้น ลาวว่า 7 กับ 9
นี่ล่ะ
บัดจริงๆ นี่เฮาสิไปวันที่ 6 เลยนะแม่ครูเนาะ
บ่ ที่ 7
ที่ 7 บ่คะ
เออ แห่ 7 แห่วันที่ 7 แล้วก็
ค่ะ
วัดโนนจำปาก็วันที่ 9
9 เนาะค่ะ
ก็แม่นความปู่ล่ะ อ๋อ แล้วมื้อเช้านี่บัดนี้
ค่ะ
แม่โนนสะอาดเพิ่นสีข้าวมาเนาะ เพิ่นว่าเอามาร่วมบุญเทิงสาดเทิงหมอนนี่ล่ะ เพิ่นมาถวายปู่
ค่ะ
เพิ่นดีใจหลาย เพิ่นปลดหนี้ย้อนปู่ ลาวมาหาปู่
โอ้
สายบุญ
ค่ะ บัดนี้เลยแก่ข้าวมาอีกเด้ มื้อนั้นแก่มาสองสอบ
ค่ะ
บัดมื้อนี้แก่มาอีก สีมาพร้อม บัดนี้สอบหนึ่ง บัดนี้ปู่เลยว่า โอ้ย รถแก่ข้าวมาให้พ่อ อันให้ได้โชคได้ลาภเด้อ รถคันนี้สิมีโชคเด้อ
ค่ะ
ให้เอารถคันนี้เด้อ รถคันนี้นำโชคนำหมานมาให้ว่าซั่น
มีรถกระบะ เป็นรถกระบะบ่แม่ครู
รถกระบะ รถกระบะลาว
ค่ะ
แล้วก็เลยว่าปู่เลยท้วง แต่ว่าแม่ครูเขาบ่เห็นเลขทะเบียนรถ เพราะว่าเพิ่นจอดไว้พุ้นเนาะ เพิ่นบ่ได้เข้ามาเด้ เพิ่นแบกเข้ามาเอง บัดนี้นั่นรถคันนี้ล่ะสิให้โชคให้หมานเด้อ จำไว้ว่าซั่น อย่าลืมเด้อทั้งสามตัวว่าซั่นเรา
สามตัวเลย
พอดีออกมานาคน้อยเลยถามตัวได้ 1197 ตำรวจตรงได้จังได๋อะ ตรงได้จังได๋กับหมู่บ้านนี่เก่า
ยกนิ้วหนึ่ง
แม่นบ่ แม่นบ่ 97 หรือ 79 1197
1197
เราว่าทั้งสามตัวเราว่า
โอ้ สิได้ไปเอาลอตเตอรี่ไว้ค่ะ
อันนี้คือเราบอกเพิ่น
คือขนข้าวมามื้อนี้นะแม่ครูเนาะ
แม่นมามื้อนี้ แล้วกินข้าวนำแล้วเราก็กลับแล้ว
รถขนข้าวเด้อค่ะ 119
ก็ขนข้าวมาว่าเอามาทำบุญนำเด้อแม่หอมเด้อ มาให้คนอยู่คนกินก็ได้บุญคือเก่า เราว่า
ที่สอง
เรามารอบสองนี่ รอบแรกเรามาสองสอบ
ค่ะ
บัดนี้เราโชคเราหมานเราก็มาอีก เราว่าได้ใช้หนี้ใช้สินอยู่ ปู่ว่างวดหน้าอย่าใช้หนี้เขาให้เอา บาดนี้เราว่า นั่นเอาอยู่ท้ายรถน่ะ เราว่า รถแก่โชคแก่หมานมา ฮู้จักบ่ สิได้โชค
พี่น้อง ได้ลาภ พิจารณามึง
นี่ล่ะพิจารณาเอาก่อนหมู่โลดบาด
ค่ะ
<laughs> บาดนี้ค่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้ด้วยเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
197 นะครับเนาะ
197 นะครับเด้อ
ลืมกดว่ะ
บ่ละ
นะครับเนาะ ที่สำคัญนะ ปู่ตาทักแม่สมพรไว้พี่น้อง วันที่ 1 บ่ได้
วันที่ 1 บ่ได้น้องไง
แหม วันที่
วันที่ 16
16 แม่สมพรสิเฮครับน้องไม้
ครับ
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
รอติดตาม
รอติดตามค่ะ
ว่าแม่สมพรได้ตัวใด
แคปภาพ แคปภาพ
ตามนั้นนะครับเด้อ
สำหรับลัคนาพารวย
สวัสดีครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ขอสวัสดีครับ